พร้อมนะ
พี่ดาวเป็นไรทำไมทำหน้าตาแบบนั้น
แสบท้องอะเอิญ
ส้มตำทำพิษปะเนี่ย พูดจริงพี่ดาว
เอิญพี่อยากจะอ้วกเอิญพี่อยากจะอ้วก
พี่ดาว พี่อะ พี่ดาวพี่ดาว พี่ดาว เร็วพี่นัทเร็ว พี่นัทเร็วพี่นัทเร็ว
อะไรอ่ะ
พี่ดาวอ้วก
จบไอ้เชี่ยประหยัดทรัพยากรด้วย
นี่
จ้า
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
กำลังทำผมใหม่
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาไปเล่นน้ำกับคิวนะ
อะเหรอไปสองคนเหรอ
ไปกันหมดเลยนะนี่โอ้โห
แล้วก็ไปเล่นน้ำด้วย
ที่
เละเลยครับวันนี้
รถล้มที่ไหนมา เฮ้ยรถล้มมาครับผม
เออรถล้มมา
เต็มเลยครับเลือดเต็มเลยอ่ะ
ไปคิวไปเล่นน้ำไหม
เฮ้ยพี่เอามาเลยแมลง
โอ้โหกินจิ้งหรีดกัน
อะไรอร่อยอร่อย
อะไรอ่ะ
ดาดูดิระดับนี้เขากินจิ้งหรีดกัน
หรีดบักฮวก
พี่ดาวกินเป็นเหรอ
เป็น
โอ้นี่มักเลยเนี่ย
ไอ้หนอนอันนี้อร่อยเขาเรียกว่าหนอน
อันนี้อาหารอันโดชาของเอิญเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
คิวเอิญปกติกินอย่างนี้อยู่บ้านเลยเหรอ
พี่เต้นเก่งมาก
คิวเต้นเป็นไหม
ไปไปพี่
เออหัวเยอะไป หัวเยอะ
เอาเดี๋ยวบอกว่าจะไปเล่นสงกรานต์กันไงเอ้ยไปเล่นน้ำกันไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวไปไง
เออ
อืมพี่นัท ไอพี่ดาวพี่นัทดูผู้หญิง
เพลงรีมิกเพลงรีมิก
หลอกว่าจะให้เราเต้นไม่ใช่ละคือตั้งใจเปิดเพลงดูผู้หญิง
ไม่มีไหนผู้หญิงไหนไม่เห็นมี
โอ้โหหายไปเดียวมากเลยนะ
เออ เต้นเลย
เอาคิวเต้น นี่ นี่ไปยังไงตี ตีลังกาได้ไหมเออตีลังกาได้ไหม
ทำทำไม
เชียร์ดาวกดหนึ่งนะเชียร์เอิญกดสองนะคิวเต้นด้วย เฮ้ยขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเย็ดเย็ดเย็ด เอาดาวตีลังกาดิดาวตีลังกา โอ้ยโอ้ย คิวเป็นไงครับ
ปวดหัวเลยเนี่ย
งั้นดาวไปทำกับข้าวกับเอิญหน่อยไปทำส้มตำ
เหนื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใบอะไรให้ฟังเฮ้ยมึงพูดอะไรกูไม่สนใจมึงไม่เคยฟัง
อ๋อเพลงใหม่เขา
พี่เลือกสากเอาชอบแบบไหน
โอ้
แบบนี้แล้วของผู้ชายชอบแบบไหน
ได้ทำน้ำยำยังไง
ทำเรียบร้อยครับ
อ๋อน้ำยำไม่พริกเยอะจัด
อุ้ยไม่เผ็ดไม่เผ็ด แล้วเดี๋ยวเดนบอกว่าไปว่ายน้ำไง
เขาก็มาถ่ายนี่ให้ไงเดี๋ยวไปว่ายน้ำมาดูไงมาเช็คไงว่าทำอะไรหรือเปล่า
อะไรเราทำกับข้าวเสร็จแล้วเขาไปว่ายน้ำ
ไหนเอิญลองตำให้ดูหน่อยดิท่าตำเป็นไงไหม
น้องเอากับคอยอายน้องเอากับคอยอายน้องเอากับคอยอาย
ไอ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 
อันนี้คืออะไรเนี่ยจะไปว่ายน้ำหรือว่าโอ้โหอันนี้คือว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมอุปกรณ์ชูชีพเนี่ย
ราคาทิ้งแล้วพี่แต่ใส่ชุดนี้แหละ
ทำให้อร่อยนะทำให้อร่อยนี่เททิ้งนะ
อร่อยนะจะโดนกระทืบ
อย่าไปกลัว
อันนี้
มาค่ะมาดูส้มตำน้องเอิญไดเม่เป็นคนตำเองกับมือนะ มีสีสันน่ากินเลยอ่ะ
ใช่อ่ะพี่ดาวชิมให้หน่อยจ้า ขออนุญาตใช้มือ พี่ดาวใส่อะไรเพิ่มไหม
อุ้ย อุ้ยอร่อยจริง
เข้ามาได้พี่หมอนเข้ามาได้
อุ้ยอร่อยมากน้ำปลานิดมะนาวหน่อย
โอเคจัดไป
อร่อยอ่ะ อุ้ยมีลูกชิ้นด้วยอ่ะ
เราให้แบบว่าส้มตำเรามันมีอะไรหน่อยเพราะมันเป็นเมนูตำไทยไงคืออันเนี้ยปกติอ่ะทุกคนเอิญจะบอกว่าเอิญชอบตำปลาร้านะด้วยความที่เอิญทำหน้าอกมาก็เลยแบบว่าไม่สามารถกินตำปลาร้าได้เลยแล้วพี่ๆเขาก็คือน่ารักก็เลยแบบว่าน้องเอิญไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่กินตำปลาร้าด้วยตำไทยของเราเรียบร้อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวเทเลยดู
กลิ่นหอมมาก
นี่เจ้าของแซ่บ เสร็จแล้วค่ะ ไปเลยค่ะทุกคนโจ๊ะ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 บอกมึงกี่ครั้งแล้ว
เออว่า
กินได้
ทำอะไรผิด
นี่ครับตอนนี้ลองชิมดู เฮ้ยไม่ได้เราต้องสะอาดปลอดภัยพี่อยู่คนอื่นอยู่เราต้องใส่ซ่อมแต่ถ้าเราอยู่กันสองคนเราใช้มือ
ไม่เราก็ต้องเป็นเด็กบ้านๆไง
แต่มันตำไทยไง
เลยกระซิบเมื่อกี้
เฮ้ย
เป็นไง ชอบปรุงใหม่นะถ้าทำใหม่
เปิดร้านได้เลยอ่ะ
ร้านอะไร
ร้านทำผม เฮ้ยพี่นัทพร้อมแล้ว
ไปไปดีกว่า
เสร็จแล้วเหรอเนี่ยทำเสร็จแล้วเนี่ยส้มตำเนี่ย
ไดเม่ใช่ไหม
อุ้ยน่ากิน
เออเอาลูกชิ้นใส่
ใช่
ปรุงใหม่แบบนัว
โอ้ย
เฮ้ย
ดาวก็ช่วย Dao ก็ช่วยนะเนี่ย
จะดู
น่ากินมาก
อืม
มีลูกชิ้นใส่ให้ด้วยนะเนี่ย
โคตรเดือด
เผ็ดจัด
อืม
เป็นไงรสชาตินัวไหม
โอ้ยแมงอะไรเขา
ไม่ได้พี่ดาวบ้านเอิญสะอาดปลอดภัยไม่มีอะไรไม่ไม่มีแมงมุมไม่มีอะไรเลยไม่มีจริง
นี่คือจะไปเล่นน้ำ
สงกรานต์
ในหมู่บ้านทั้งทีนี่ก็คือแบบไปอย่างเงี้ย
เปิ้ลรถอ่ะ
ๆอย่าเด้ออย่าเด้อ
ว้ายอะไร
นี่นะทุกคนนั่งรถ
คิวไป
นี่ไม่ใช่นั่งรถนี่คือยืน
คิดถึงฟิวตอนเด็กเลยอะนั่งหลังกระบะอย่างนี้
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เย็นมาก
หมู่บ้านเอิญจะไกลแค่ไหนนะฮะ
นั่งดีกว่ากลัวตก
เนี่ยถึงละแค่เนี้ยถึงละอะไรวะโอ้ยลงแล้วเนี่ยเร็วเร็วโอ้โหมาอะไรเนี่ยโอ้โห ไปอุ้มไปถึงสนามเลยไป
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มมาเดี๋ยวเขาอุ้มนะ
โอเคอุ้มเลยอุ้มเลยเร็วๆอุ้มดีนะเร็วๆอุ้มขาเหรอ
โอ้โหดูขนแข้งตัวหนักอย่างกับหมู
เราถึงแล้วครับผมเดี๋ยวเราพาพี่นัทไปว่ายน้ำกัน
พี่ดาวเอิญว่าเรายกตัวมาไว้ตรงกลางดีกว่าได้ไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนัก
โอ้
โอ้โหพลังเดอะฮักอย่าตกน้ำนะตกน้ำนี่ฮาเลยได้ฉากเด็ดเลยล้านวิว
อ่ะแฮ่แฮ่วะ
อ่ะพี่ดาวนี่ทุกคนมาดูเมนูของเรา
ดาวอย่ากินเยอะนะส้มตำอ่ะ
โอ้กินเยอะได้พี่ดาวส้มตำเออมันสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยพี่แล้วมันจะกินไม่ได้ล่ะ
ดาวอยู่กับเอิญทีไรนี่ไม่ปลอดภัยตลอดเลย
พี่นัทอันนั้นมันอยู่ที่แฟนพี่ไหมไม่ได้อยู่ที่เอิญพี่ดาวพี่นัทว่าแต่เอิญ
เออนะอย่าว่าเอิญ
ไปละ
ไปทำอะไรอ่ะ
เราไปแต่งตัวดีกว่าไปเหรอใส่จากกัน
ทำอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดละอันนี้จะเป็นซีนสิบแปดบวกแล้วนะเพราะว่าเราจะถอดเสื้อแบบ
โชว์วิวใช่ไหม
วิว
แต่แต่แต่อายา เอาเลยพี่
โดนเลยโดนเลย เอ้ยเอ้ยไปแล้วแป๊บนึงนะขอส้มตำหน่อย
เขาก็เขาอยากซอยฝีมือเอิญมีแต่ตัวเองนั่นแหละไม่อยากกินฝีมือเขา
โอ้โห
อือ
มาเลย
เฮ้ย
โอ้
ผู้ชายที่ชอบเล่นแบบ บ้าพลังเนาะ
เข้าปาก
ดูว่ายกันไปว่ายกันมาสนุกกันใหญ่
พี่ดาวกล้ากินเยอะไหม
อืมปกติพี่กินแบบหมดจานตลอดเลยส้มตำอ่ะ
กินคนเดียวเหรอ
ใช่พี่ชอบกินมากส้มตำ
แล้วพี่ชอบตำไทยหรือตำอีสาน
ได้หมดเลยตำไทยตำอีสานได้หมด
โอ้ยว่ายน้ำสนุกจังเลย
ไม่ใช่ช่วงนี้แหละที่
เฮ้ยน้ำเปล่า
อุ้ย
มันจะเข้าส้มตำเนี่ย
น้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยน้ำเล่นน้ำนี้มาใส่มันจะเป็นสารอันตรายทำให้เราปวดท้องอะไรได้นะพี่ดาวเนาะ
เร็วดาวเล่นน้ำเร็ว
อะไรสองคนเนี้ยพี่ดาวไปดูดิ
อืมโอ้โหใส่ตูดเหมือนลูกลิงเลย
ลูกหมาไหม
ไปพี่
Let's go
หมาตกน้ำ
หุยพี่ดาวกินเยอะมาก
อร่อยมากเลยจะหมดแล้วเนี่ย
แกกินคนเดียวจริงๆนะทุกคน กินด้วยกันไปเลยค่ะ ไปฟินเวอร์
ฟินเวอร์ฟินจัด
มาเล่นน้ำเหรอครับ
ครับหรือจะมาให้มันเล่นใจอ่ะ
อุ้ย
หรือจะมาให้มันเล่นใจอ่ะ
อุ้ย คิวอ่ะนนจีบ เฮ้ยแล้วมันมากินส้มตำของเราอีกพี่ ฝีมือเอิร์นไดเม่เองครับ
อาริโกโตเซมะอุมามิอาริโกโต
กินแล้วรู้สึกปวดขี้ไปตอนนี้
ไม่เห็นเป็นไรทั้งอย่าง
อร่อย
อร่อยมาก
เห็นไหมอันนี้คือหมดกินกินกันแค่สองคนแต่อีกสองคนนั้นก็กินกันหมดแล้วนะแต่มันก็แบบกินไม่เยอะเท่าเรา
พร้อมนะ
พี่ดาวเป็นไรทำไมทำหน้าตาแบบนั้น
แสบท้องอะเอิญ
พี่ดาวเป็นไร
แสบท้อง
แสบท้อง
พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เฮียส้มตำทำพิษปะเนี่ย พูดจริงพี่ดาว
เออพี่อยากจะอ้วกเออพี่อยากจะอ้วก
พูดจริงพูดเล่นเนี่ยพี่ดาว พี่ดาว เฮีย พี่ดาว
แสบท้องมากเลยอ่ะ
อ้วกออกมาพี่อ้วกออกมาพี่นัท
แสบท้อง
พี่ดาวอ้วก พี่เฮียพี่ดาวพี่ดาว พี่ดาว เร็วพี่นัทเร็ว พี่นัทเร็วพี่นัทเร็ว
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
พี่ดาวอ้วก
ดาวเป็นไร
เฮ้ยเป็นไร
เอ้า
เอ้า
เขาอ้วกอยู่แกก็อ้วกอย่าเพิ่งถามเถอะพาไปหาหมอก่อนเถอะ
ไหวไหมไหวไหมค่อยๆลุกนะพี่ ค่อยๆลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุก เออ
ไม่ ถ้าถ้าปวดท้องจริงอ่ะเป็นเพราะส้มตำเอิญก็ต้องปวดดิพี่แต่นี่เอิญไม่ได้เป็นเพราะแปลว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับส้มตำ
ไม่ก็เป็นประมาณว่า
แสบท้องมากเลย
แบบว่า
คลื่นไส้มาก
เยอะไปไง
ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนพี่ดาวมามานั่งก่อนแป๊บนึง
โทรโทรเรียกรถพยาบาลไหมหนึ่งหกหกเก้าอ่ะ
โอ้ยแสบ
ไหวไหม
เป็นไงบ้างพี่ดาว
ท้อง กูแสบท้องมาก
ดาวไม่เป็นไรนะ
แต่เอิญไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ก็คือท้องเป็นที่ท้องดาวไม่ได้เป็นที่ท้องเอิญไง
อ้าว ท้องเอิญแข็งแรงไง
เฮ้ยเอิญรู้สึกผิดเลยอ่ะ
ปะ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 
เอา
แบบคนกินเผ็ดได้กับคนกินเผ็ดไม่ได้อย่างเงี้ย
แต่พี่ดาวโซยใหญ่เลยนะแต่พี่ดาวโซยใหญ่เลยนะถ้า
เออ เออ
ปะดาวลุกลุกลุก
เขากินเผ็ดไม่ได้ทำไมเขาโซยเยอะจังเลย
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โหรถกางเกง
ไหวพี่ค่อยเดินค่อยเดิน
คิวคิวสตาร์ทรถเลยกันไม่ออก
โอเคพี่โอเคพี่ไป
บอกบอกบอกเพื่อนเพื่อนนะว่า
เฮ้ยเฮ้ยมาเลยเพื่อน
อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราพาพี่ดาวไปหาหมอไปหาหมออยู่แล้วค่ะพี่กูเป็น
โอ้ตายแล้ว
ป่วยหนักมาก
เออไม่ดูแลพี่
รองเท้าไม่ใส่เหรอ
เขารีบดูแลเมีย
เอาโอเคไป
เดี๋ยวอาเจียนด้วยอาเจียนทำเป็นด้วย
เอิญรู้สึกผิดได้ไหม
ตามมา
เฮ้ยไหวไหมพี่
เออ
ไปไปคลินิกแถวไหนใช่ไหม
วัดท้อง คลินิกแถวนี้เลยก็ได้
ไปแถวนี้ใช่ไหมพี่โอเคโอเคผมรีบไปให้
เฮ้ยเอิญรู้สึกผิดเลยอ่ะ
เห็นพริกแล้วอ่ะตอนที่เอิญใส่ในคลิปอ่ะ
ก็เลยแสบท้องใช่ไหม
เยอะมาก
ตอนที่เอิญใส่
น่าอาจจะแสบท้อง
แสบท้อง
เอิญหนีแล้ว
เออคิวลองไปดูไอ้
เป็นอะไรเลยอ่ะ
คลินิกใกล้บ้านหน่อยไหม
ได้พี่ได้พี่นี่
แบบเจอเจอเจอเนี่ยแวะแวะเลย
เอาเอาใกล้ๆเลยพี่
โอ้เหมือนจะวูบเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมรีบขับให้
พี่ดาวตั้งสติสมาธิอิติปิโสภควะอรหังสัมมาตั้งสติเลยค่ะ
โอ้โอ้
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยมันแสบแบบปวด
มันปั่นปวดท้องไปหมดเลย
เออมันเหมือนลมตีท้องมากกว่าถ้าเอิญคิดนะ
มันอยากอาเจียนไหมนะอ้วกได้ไหมครับพี่อ้วก
เออมันอยากอาเจียนมันปั่นปวดลำไส้ไปหมดเลย
อุ้ยพี่ดาว
เจ็บมากเลย
อย่าเป็นอะไรนะ หนูยิ่งรู้สึกผิดอยู่มาหาหนูทีไรก็ไม่สบาย
แยกสายหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็เจอแล้วล่ะ
ตัวเองขับรถดีๆนะเขากลัวเป็นหนักกว่าเดิม
ใกล้แล้วใกล้แล้วซ้ายหน้าซ้ายหน้าใกล้ถึงแล้วพี่อดทนหน่อยนะ
ได้ได้
ไหวป่ะหายใจอยู่ไหมพี่
หายใจอยู่หายใจอยู่
โอ้
อ๋อโอเค
นี่ยังร้องอยู่
จะไม่ไหวแล้วตัวอ่อนไปหมดแล้วตอน
โอ้พี่
ปวดหัวเลยดาว
นี้
ดาว
มาเที่ยวหาน้องให้นะได้
โอ้แสบท้องมาก
ก็ save save ตัวเองน้อย
ทนทนดูหน่อยทนหน่อยทนหน่อยอิติปิโส
รีบอยู่รีบอยู่ผมขับมาสองร้อยแล้วเนี่ย
เกี่ยวเขาไปขับระวังระวัง
อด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 ทนไว้นะพี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ระวังระวังระวัง
พี่มากเลยอ่ะ
เออ
เวลานี้ไม่มีที่เปิดเลยอ่ะ
แล้วประเด็นคือดาวกินนะกำลังเล่นน้ำกับคิวอยู่เลย
โอ้ผมกำลังสนุกเลย
งงเลย ลองลองขับไปดูตรงนู้นเพราะว่าคลินิกซ้ายมือไม่คิดปิดอ่ะ
มีไหมนะ ใช่ใช่ใช่พี่
ไม่มีคลินิกสักคลินิกที่เปิดเลย
อันก็ต้องไปเปาโลก็ได้โรงพยาบาลเปาโลน่าจะใกล้สุดอ่ะ
เจ็บท้อง
อืม
ไปดูเปาโลไหมดาวใจเย็น
ท้อง
ตัวเองก็ไป
โรงพยาบาล
เพราะว่าคลินิกไม่เปิดก็โรงพยาบาลไปเลย
นี่ไงตัวเองตรงคลองสองที่เขาไปหาหมอบ่อยๆอ่ะที่รัก
อ่าไปดิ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 
ตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ย
โอเค
เนี่ยบางประกอบสองเนี่ยตรงนี้เลยค่ะเจ็ดนาที
โอเคครับ ได้ได้
พี่ดาวอีกเจ็ดนาทีทนหน่อย <laughs> พี่ดาวเราไม่รู้รู้สึกผิดแล้วหนูก็รู้สึกผิดแล้ว
เฮ้ยพี่ดาวตื่นถึงแล้วพี่ดาวถึงแล้ว
โรงพยาบาลมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนี่
นี่นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วรอก่อนรอก่อนรอก่อน
นี่ไงเห็นไหมยี่สิบสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวจอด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 ตรงขวามือก็ได้
จอดจอดจอดขวานี้เลยพี่โอเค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 
จอดตรงนี้เลย
โอเคป่ะเดี๋ยวลงรถก่อน
ไปเดี๋ยวลงรถเลยพี่อ่ะ
ไปพี่ดาวลงรถปวดท้องก็ทน
ไปลงมาลงมาลงมา
ไปไปพี่ดาว
เดี๋ยวเอิญเฝ้ารถก่อนก็ได้
เออเออพี่ดาวระวังนะ
ลงมาเราเราเจ็บเจ็บท้องไหม
ไปไปไปเดี๋ยวเอิญตามไปเดี๋ยวเอิญตามไป
เป็นไงดีขึ้นไหม
หมอให้ยากินเมื่อกี้เริ่มดีแล้ว แต่ยังเจ็บเจ็บแซบอยู่
เห็นไหม โอ้โห ไปไปทาขึ้น
พี่ดาวเป็นไงบ้างเขาว่ายังไง
หมอว่าไม่ได้เป็นอะไรมากที่ปวดก็คืออาหารเป็นพิษแต่เขาเอาล้างอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วก็เอายาให้กินอ่ะ
ให้ยาให้กินเรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วไม่ได้ยามาเหรอ
ลืมเอายามาเดี๋ยวเราเอาเอาขึ้นรถกันเลย
โอ๊ยไปไปพี่ลืมเอายามาอีก
ไม่ไม่นอนโรงพยาบาลก่อนเหรอ
ไม่หมอให้กลับหมอให้ยามาแล้ว
ไหวเหรอพี่
ไหวไหม
หมอก็ได้ทำการรักษาไป ขั้นต้นเรียบร้อยแล้วต่อไปก็อยู่ที่แบบว่าให้กินอาหารอ่อนพวกข้าวต้มอย่าเพิ่งไปกินอาหารหนักส้มตำยำอะไรเงี้ยตัดทิ้งไปก่อนถือว่าโอเคขึ้นแล้วครับคลิปนี้ก็
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะ
แต่งงว่าเป็นเพราะส้มตำเอิญหรือเปล่า
ไม่ใช่
ถ้าอาหารส้มตำเอิญเป็นพิษอ่ะก็แปลว่าทั้งหมดก็ต้องท้องเสีย
ใช่เออก็ต้อง
ก็เป็นพิษหมดเพราะฉะนั้นก็ดาวไปกินก๋วยเตี๋ยวมาตอนเที่ยง
แต่พี่ดาวบอกว่าเพิ่งไปกินข้าวต้มกุ้งมาด้วยก่อนที่จะมาหาเอิญ
อ่านั่นแหละ
พี่ดาวแพ้กุ้งเปล่า
บ้าเขากินมาตั้งนาน
เรื่องอาหารการกินก็ต้องกินให้ดีครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นก็เป็นอย่าง Dao Dao
พี่ดาวไหวไหมครับพี่
โอเคก็ดีใช่ไหม
ไหวไหมเนี่ย
เออพี่แกนอนพักเถอะ
เฮ้ยหนาวป่ะหนาว
เอาพี่ห่มผ้า
โอเคครับคลิปนี้ก็จบกันแบบงงๆนะฮะเพราะว่า
แบบงงๆแบบอะไรแบบเร็วเวอร์ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากตั้งแต่กินส้มตำไปว่ายน้ำอะไรไวทุกอย่างไปพี่ดาวน้องรักพี่นะอย่าอย่าโกรธน้องนะน้องไม่ได้ทำให้พี่กินส้มตำแล้วเป็นอะไรนะ
โอ้ยรักกันเถอะพี่น้องคู่นี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปละบ๊ายบาย